สวัสดีค่ะ มีข่าวด่วนมาแจ้งให้ทราบ เลื่อนโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง วันนี้ สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ข่าวจากสื่อต่างๆรายงานตรงกันว่า กรมการข้าวมีหนังสือด่วนที่สุด แจ้งธนาคารธกส ขอเลื่อนเปิดแอปพลิเคชันของธกส บี เอ เอ ซี Mobile ในโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง เลื่อนจากเดิม สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เป็น ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป เนื่องจากขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการจัดทำราคากลางปุ๋ย สิบหก สูตร ให้เป็นราคาเดียวกันทั้งประเทศ ส่วนราคาชีวภัณฑ์ให้ใช้ราคาบัญชีนวัตกรรมที่ขึ้นทะเบียนไว้ ด้วยเหตุดังกล่าว กรมการข้าวจึงมีหนังสือแจ้งเลื่อนออกไปก่อน ส่วนชาวนาที่ต้องการใช้สิทธิ์ในโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ก็ต้องรอวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป คลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ